มีเข้ามาแล้วนะคะสำหรับ ALTIS สีขาวใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลย คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาค่าตัวถูกๆเลยนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสามร้อย นะคะ ใครสนใจหารถไม่ใช่งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ รับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีขาวเดิมโรงงานนะคะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับ ALTIS สีขาว ใครที่สนใจหรือว่าตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ราคาค่าตัวเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ปี สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เป็นสีขาวด้วยสีหายากนะคะ นานๆจะมีเข้ามานะ ใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่ขอไข่ทอทหาร หนึ่งสองสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สวยๆเลยคันนี้สันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone ปี ยี่สิบสอง นะคะ ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนซีลเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันเลยนะ ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลย ติดต่อมาได้เลยนะคะ ลูกค้าช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัว ALTIS เลยนะคะ ส่วนกุญแจ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลยนะ เขาจะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ภายในของรถกันนะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ ภายในเนี่ยเขาจะเป็นโทนสีเบจนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้นะคะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้ด้วยนะคะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ มีแอร์แบ็กให้ เจ็ด ใบนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะ เป็นเบาะหนังสีเบจไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่ายๆด้วยนะ แล้วก็หัวน็อตซอกประตูเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเหี่ยวเขยื้อนเลยนะ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ได้รถอัลติสไปใช้งานนะคะ ผ่อนอยู่แค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ แถมได้เป็นรถสีขาวด้วยนะคะ สีเดิมโรงงานนะ นานๆจะมีรถสีขาวเข้ามานะคะ ใครที่สนใจหรือว่าตามหาอยู่ รีบติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้าง มีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังมีมาให้สองรูนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย แล้วก็สปอร์ตเม็ดอาร์ตหรือว่ากระดูกงูนะคะ นี่เดิมๆจากโรงงาน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ลูกค้าสามารถเช็คข้อมูลเช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ใครสนใจหรือว่าตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ สภาพสวยนะลูกค้าไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้า แต่ว่าคันนี้อันนี้คือรีวิวแบบตรงๆเลยนะ มันมีเหมือนรอยแตกลายงาด้านหลังตรงไฟท้ายนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าไม่มีผลต่อการใช้งานเนาะเดี๋ยวแก้ไขปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าเพราะว่าตามอายุการใช้งานอาจจะมีบ้างนะคะ ที่แตกลายงาเนาะอันนี้เป็นรอยแตกลายงาเห็นแบบชัดเจนเลย เดี๋ยวเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะคะ ลูกค้าแล้วก็ไฟทับทิมมีติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าโครงสร้างของรถเนี่ยเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะสี่ขอไข่ทอทหารหนึ่งสองสี่หนึ่งกรุงเทพมหานครใครสนใจติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะบอดี้ด้านหลังกว้างนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะของรถตรงนี่นะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ แล้วก็หัวน็อตตรงฝาท้ายนะคะ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะ ตัวคานด้านในนะคะคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่าง บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถสีขาวคันเดียวที่เข้ามา แล้วก็หายากมากนะคะสำหรับอัลติสสีขาวนะคะ นานๆจะมีรถเข้ามานะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงด้วยนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าค่ะใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ส่วนแผ่นเพจของรถนะคะมีติดตั้งมาให้เนี่ยชัดเจนเดิมๆโรงงานรถปี สองพันสิบเจ็ด เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ ภายในนะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสึกหรอเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อมาหานัดด่วนๆได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็อยู่ประมาณ สิบหก กิโลลิตรนะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะ อึดถึกและทนมากๆนะคะ อะไหล่หาง่ายแล้วก็ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่นไม่มีสถานนะคะ คานด้านหน้าเนี่ยตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยเก็บเยียเลย หรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะ ตัวคานด้านในเดิมๆเช่นกันนะคะ ลูกค้าตรงๆเลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน ซีลเดิมโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ แล้วก็ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่ แล้วก็สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอน ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้ไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ แถมได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเจ็ด นะคะ รถ คันนี้นะคะ เดิมโรงงานการันตีโครงสร้างให้เลยนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสามร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ